ມື້ນີ້ຈະມາสุ่มสกิน สี่จักรพรรดิเนาะ ราชาแห่งมังกรแห่งท้องทะเล ไปต่อเจ้า สีมันต้องเปลี่ยน สีมันต่างกันวะ เอ้า บ่มีหยังเลยไอ้เหี้ย รู้วะ หนึ่ง สอง สาม 200 วะ เกลือนะ ได้อยู่เกลือ <laughs> สูงสุด 187 เด้อ โอเค สถิติสูงสุด 187 ข้อยได้ 300 ກົດບາດດຽວໄດ້ 300. ໂອເຄທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຍິนดีต้อนຮັບເຂົ້າສູ່ເພຈ Nice01. ມື້ນີ້ຈະມາสุ่มสกิน สี่จักรพรรดิเนาะ ราชาแห่งมังกรแห่งท้องทะเล วันพีซ ด้วยงบประมาณ 5,888 ເພັດ ມາເບິ່ງກັນວ່າເບິດເທົ່າໃດເນາະ ເບິ່ງກັນເນາະ. ຈຸບໆ ບາດໜຶ່ງ ສະກິນລູກຮັກນະ. ໂອເຄ ດຽວມາสุ่มກັນ ຈັດໄປເຈົ້າ ໄຄໂດຂອງແທ້ເຈົ້າ ຫຼືວ່າອາວິຈົງ ມືປາບສຳພະເວສີເນາະ ເຮົາຈະໄດ້ໃนราคาเท่าใด ກົດໄປ 450 ເພັດ ຫຼືວ່າໃຜຢາກຖ້າຕົວວັນເສົາກະໄປຖ້າຕົວວັนเสาร์ເດີ້ ໄປ. อาจิเกโด อยู่เดโบ อาจิกาเกโด อาจาเดดูดู จูเดซี ໄດ້ສະຕິກເກີສົ້ນຕີນ ຄຸຍ ກູບໍ່ເອົາສະຕິກເກີ ເອົາມາເຮັດຫຍັງສະຕິກເກີຄາກຸຣະອີກ ອູ້ ເຊັງຈິບຫາຍ ເອົາມາເຮັດຫຍັງນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ວາບ ເຂົ້າໃຈກູຢູ່ຫວາ ຖາວອນ ມຶງເອົາອີ່ຫຍັງມາໃຫ້ກູ ໂອ້ໂຫ ເບິດໄປແລ້ວເຈົ້າ ເບິ່ງເອົາເດີ້ ງົບ 5,000 ເພັດ. อาจิเกโด อยู่เดโบ อากาเกโด โอเค สติกเกอร์ ว้าว มาทั้งสองชุดเลย โอ้ กูอยากจะบ้าตาย มึงมาทำควยอะไร ฮัลโหล สองอัน มึงคือบ่มาให้ครบเลยซั่น โอ้ เบิดคากุระแล้ว ยังตัวนี้มาอีก วาร์ปเด้ คุย กูอยากได้วาร์ป มึงมาทำควยอะไรสติกเกอร์ เท่สิวะ โอ้ย เนาะ ครบเซตพวกเจ้า สติกเกอร์สองตัว อาจิเกโด อยู่เดโบ เฮ้ย มันสีวะเนี่ย สีนี้
มันจะเกินหั้นนะ
ได้วาร์ป โอ้ โอ้ โอ้
บ้าเปล่า
เอฟเฟกต์เกิดเหี้ย บ่แม่นวาร์ป ไอ้สัตว์ กูสิดีใจเฮ็ดหยังวะ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
ได้วาร์ป โอ้ เกิด กูดีใจเฮ็ดหยังวะ เอฟเฟกเกอร์กูจะดีใจยังวะกูลืมอ่านเลยกูได้วาร์ปกดเบส ไอ้เชี่ยเอฟเฟกเกอร์จะมาทำคุยอะไรวะเฮ้ย100 100เดี๋ยวว่าเกลือได้อยู่ รวมกันแม่งบ่ฮอด300ซุ่ม3เทื่อเบิดไปพันฝ่ายเพชรแม่งบ่ฮอด300โอ้โห สัตว์โนวาร์ปแม่งเลยเนาะเฮ็ดดีใจหาผู้เสกอย่างกูต่อยมันทำแหละโอ้ ไปต่อเจ้าสีมันต้องเปลี่ยน สีมันก็ต่างกันวะ เอ้าบ่มีหยังเลยไอ้เหี้ยรู้วะ1 2 3 200วะเกลือนะ ได้อยู่เกลือ <laughs> 1 2 3โอ้เลขงามเลขงามเอา โอ้เบิร์ดได้พันเบิร์ดประมาณ1,000ละ เกโดอยู่ในโบ100เดียวโอ้โห มันหลายสุดเท่าไหร่เกาะไฟหู้เนี่ยบอกสูงสุด187เด้อโอเคสถิติสูงสุด187คอยได้300กดประเดี่ยวได้300มีอย่างวะกดประเดี่ยวได้300คืออย่างคือออกเนี่ยวะมันคือออกแต่ต้นอัน3เอฟเกิดสติกเกอร์2อัน โหผิดกูพอจกเงินพอเพิ่มนี่โกโก้ อะไรวะ เอฟเฟกต์สังหาร โอ้ อะไรวะเยี่ย ว้ามาลูกูจะได้ว้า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 เข้าใจว่าเข้ามารีคอบักเกมเอ้ยน้องต่อยทั้งแหละนี่ อาจิเกโดอยู่เดโบ อาจิกาเกดู อาซาเดซีฮาเดซี โอ้ยเอ้ยเฮียแม่มึงวะ 138จะบ้าตาย800เพชรกูละ2,000เฮ้ย เมื่อยกับชีวิต บาปจงมา บาปเอ้ยโอ้135ไอสัตว์เอ้ย มังก่อนให้หรอวะเฮ้ยคือลืมห้ามอันนี้ลืมเอาแม่งไม่ตอบอีกเยอะ วาบกรอบมันยังบ่ได้เนาะกรอบมันยังบ่ออกเหล็กก็เอียงอันนี้อันนี้ไม่ยังอันนี้ กราฟฟิตี้ สีอยู่บนพื้นมันวะ มังก่อน1,200 1,200เหลือประมาณ200ปลาย ออกมาออกมาเลยออกมาเลย เฮ้ย โอ้เนื้อมังกรไอสัตว์เอ้ย141แม่งขึ้นเท่าละหน่อยไอสัตว์ โอ้ย กูเลยเจ็บตับ141อีกแค่เดียวเฮ้ยเพชรมาได้เบอร์ไหลเลยไอ้น้องเฮ้ยเพชรมาได้เบอร์ไหล เบอร์ไหลวะหรือเบอร์ไหลเหรอ จงมามึงจงมาเอาลงมังกรลงเลยก็ได้เดี๋ยวซุปมาต้องแลกมาต้องแลกโอ้ 115 เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้แล้ว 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 มังกรได้แล้ว แต่แม่งเบิดเท่าไหร่วะ เบิด 4,900 พวกเจ้า ไอ้เหี้ย ในงบประมาณ 5,000 เฮาก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว ในเนี่ย ในเซตนี่นะ ได้ตัวหนึ่งแล้ว แถมเฮาก็ยังคุ้มอีก เฮายังได้ เฮามีลุ้นจะได้วาร์ป ได้กรอบ ได้เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ค่า เผลอๆ เฮาบ่ได้แบบ แบบเฮาบ่ต้อง บางทีเฮาดวงดี เฮาได้คากุระกับมังกรออกเลยหั้นนะ ไปพวกเจ้า ฮาจิเกโด อยู่ได้บ่ ฮาจิกาเกดู ฮาเดดู ฮาเดซีดียูดูดูซา ไคโดจักรพรรดิ โอ้ เฮาคือราชาแห่งมังกร เราต้องมีมังกรคู่กาย ไอ้น้อง โอเค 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 เจอกันคลิปหน้าพวกเจ้า เดี๋ยวจึงไปสุ่มวาร์ปกับคากุระกัน วันเสาร์อาจจะมาสุ่มวาร์ปให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะ แล้วก็อาทิตย์หน้าจะมาจัดสกินนี้ให้ ของมันต้องมี เขาบอกว่าประดับไอดี เขาว่า ผู้เดียวเขาเข้าเบิ่งไอดี โอ้ย บอกห่าแม่งโตตึงว่ะ สายเติม โอ้ มึงก็เกินไป ด็อกเตอร์ คลิปหน้าจะมาลุ้นกันต่อ เจอกันทุกคนคลิปหน้า ไปแล้ว อย่าลืม ใครมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งอีเวนต์สุ่มในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ วัยรุ่น ปั๊บ ฝากเพจและยูทูบในวันเด้อ